เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ และในวันนี้ทุกคนก็อยู่กันในรายการปืนในกระแสนะครับ จริงๆ รายการนี้ก็ adapt มาจากปืนนอกกระแสนั่นแหละทุกคน คือวันนี้ก็จะเป็นรายการที่คล้ายกับเป็นการกอดอกนั่งคุยกันนะครับ พูดในเรื่องที่จริงจัง และผมคิดว่าหลายคนเนี่ยถามผมมาเยอะเหลือเกินนะครับว่าปืนอะไรมันดีบ้าง แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ไต่ rank และแบบตาลุกเป็นไฟนะครับผม ทุกคนนี่คือโอ้โหไต่ rank กันละนาวเนี่ยผมไปส่องใน TikTok นี่คนไลฟ์สดไต่ rank กันนี่เต็มเลยนะทุกคนช่วงนี้ เอาล่ะเอาเป็นว่านะครับผมใครที่เป็นมือโปรรวมถึงใครที่เป็นมือใหม่นะครับที่อยากจะได้ความรู้ในการเลือกปืนในการใช้งานนะครับวันนี้ผมก็จะพูดหมดเปลือกเลย แล้วก็ปืนไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาแล้วก็บอกกับเพื่อนเราได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครชอบรายการแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาผมจะได้ทำบ่อยๆนะครับผมมีปืนอะไรเข้ามาใหม่ก็จะจัด list นะครับให้ทุกคนได้รับชมแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เอาล่ะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมรายการนี้เนี่ยมันจะเป็นเชิงนั่งคุยกันซะมากกว่านะครับผมถ้าตอนนี้เนี่ยถามผมว่าผมใช้ปืนอะไรบ้าง ผมบอกเลยนะว่าเซตที่ผมเซตมาเนี่ยคือผมเปลี่ยนบ่อยมากนะครับมีหลายปืนมากที่ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันแล้วก็ทดลองมาโดยตลอดนะครับตอนนี้ก็ทดลองมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแต่บอกก่อนนะช่วงที่ผมไต่ rank เนี่ยผมก็จะเล่นส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะมี frontline บ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวาง bomb นะครับแต่บอกก่อนนะครับผมว่าวาง bomb เนี่ยคือมันผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับไม่ใช่เพราะว่าผมติดเล่น bomb นะครับแต่ว่ามันหาห้องง่ายมากๆ คนเล่นเยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเลือกเป็นดาบวาง bomb แต่ว่าเซตปืนนี้เนี่ยก็สามารถ adapt ใช้ได้ทุกโหมดเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าผมจะมาบอกเป็นกระบอกกระบอกไปแล้วกัน แล้วก็บอกแรกที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นเยอะมากๆนะครับน่าจะเป็นเรื่องของ mg42 นะครับมาเข้าเรื่องกระบอกแรกเลยนะครับผมสำหรับ mg42 นะครับทุกคนคือในรายการนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีภาพอะไรมากมายนะครับวันนี้เราจะมาอธิบายแบบว่าให้ทุกคนรู้ลึกๆนะครับ mg42 เนี่ยคือผมบอกเลยนะว่ามันเนี่ยมีลักษณะการเล่นเนี่ยไม่แตกต่างกันมากแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคนเล่น mg42 เนี่ยแต่งจะค่อนข้างคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของแต่งอยู่ 2 ชิ้นก่อนละกันนะครับ แล้วผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละของแต่งด้วยหรือว่าเซตของแต่งนะครับ คือปืน MG เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ มันเป็นปืนสาย LMG นะครับ ซึ่งมันมีแรงประทะที่มันสูงนะครับ คนก็เลยเลือกใช้นะ ข้อดีของมันจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของระยะ damage ที่ยิงแล้วมันไกลนะครับ ถึงแม้ว่าจะดู damage มันดูน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความน่ากลัวของมันเนี่ยคืออัตราการลั่นกระสุนซะมากกว่านะครับ เพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนมันสูงนะครับ ยิ่งทำให้ยิงศัตรูเนี่ยตายเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วผมก็มี trick ในการเล่นด้วยนะครับ คือ mg42 เนี่ยเป็นปืนที่ทุกคนไม่ควรที่จะแบบว่าเล่น peek เล่น peek ในที่นี้ก็คือเล่นกับเหมือน SMG อะสไลด์ไปซูมยิงสไลด์ไปซูมยิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงเพราะว่า timing ของมันเนี่ยช้านะครับหรือว่าจังหวะการยกปืนของมันเนี่ยช้านิดนึงผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นสายดักบ้างจุกบ้างดักบ้างได้นะครับแต่ว่าผมจะมี 2 เซตให้เลือกนะในเซตแรกที่ผมแต่งเนี่ย mg42 เซตนี้นะครับก็จะเป็นเซตเร็วที่ผมเขียนไว้เลยนะครับคือของแต่งในเซตนี้ผมจะไม่บอกรายละเอียดทุกของแต่งแล้วกัน แต่ว่าเอาเป็นบางของแต่งนะครับ ในของแต่งเซตแรกที่ผมเซตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไม่เสียคล่องตัวเยอะ และก็ระยะ damage ดีนะครับ แต่ที่สำคัญเลยเซตแรกเนี่ยผมแนะนำว่ายิงระยะกลางหรือว่าดักยิงระยะใกล้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ข้อดีของเซตนี้เนี่ยก็คือ perk เลยนะครับ perk ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ลักษณะในคนใช้งานนะครับ คือใครที่ชอบ bang หรือว่ายิงทะลุกำแพงเนี่ยก็จะใช้เป็น FMJ นะครับเจ้าตัว FMJ มันก็จะยิงทะลุกำแพง แต่ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยก็ bang ไม่ค่อยติดละเนื่องจากว่าคน rank สูงๆเขาไม่อยู่หลังกำแพงแบบว่านิ่งๆอ่ะ <laughs> มันก็จะยากนิดนึง ผมแนะนำว่าทั้งมือใหม่แล้วก็มือโปรเนี่ยก็สามารถใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับเป็น perk ของปืนนะที่ทำให้ยิงขาศัตรูแต่ผมบอกเลยนะว่าไม่จำเป็นต้องขาศัตรูนะครับอ่านรายละเอียดของเขาให้ดีนะรายละเอียดข้างล่างนะครับเขาบอกว่าทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูเนี่ยช้าลงเมื่อยิงที่ลำตัว มีแค่ปืน LMG SR และก็ MR นะครับ คือ SR ก็ sniper นะครับผม ส่วน MR ก็ปืน Marksman นะครับผม SPR อะไรประมาณนี้ แต่ว่าปืนที่เราใช้อยู่มันคือ LMG นะครับ คือ Assault Rifle AK117 หรือว่า Fennec อะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น perk นี้เนี่ย พวกปืนที่ไม่ใช่ LMG SR หรือว่า MR เนี่ยก็ต้องยิงขาเท่านั้นนะครับ คือ perk นี้มันมีข้อดีสำหรับ mg42 ก็คือกระสุนมันลั่นเร็วมากนะครับ มันลั่นเร็ว และก็โอกาสที่เรายิงโดนขาเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า rank สูงๆเนี่ยเขาก็ชอบสไลด์กระโดดอะไรประมาณนี้ คนที่เล่น snipe ก็น่าจะรู้ดีนะครับมันก็จะ hit mark หรือว่ายิงในส่วนที่ไม่ใช่จุดตายครับมันก็เข้า 90 กว่าอะไรประมาณนี้ศัตรูมันก็ไม่ตายนะเขาเรียกว่า hit mark นะครับในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราใช้ mg42 เนี่ยถ้าเราใช้ perk Disable เนี่ยมันก็ยิงส่วนอกส่วนขาเนี่ยคือยังไงเรายิงโดนศัตรูศัตรูมันก็จะ timing เสียนะครับนั่นก็คือศัตรูมันจะช้าลงเคลื่อนที่ช้าลงบางทีก็ไม่ติดสไลด์ก็จะกลายเป็นนั่งไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าโผล่มาข้างกำแพง peek จะยิงเราแต่เราสวนไปเนี่ยศัตรูเจ็บแล้วอยากจะ peek ตัวกลับไปหลังกำแพงเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ทันเนี่ยถ้าโดนเรายิงเซตนี้ไปแล้วเนี่ยคือศัตรูจะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับผมทุกคนอันนี้ผมแนะนำมากนะโคตรโหดเลยและเซตนี้เนี่ยก็เป็นเซตที่ผมใช้ในการลง rank และเซตนี้เนี่ยก็เป็นเซตที่ผมใช้ลง rank เป็นประจำนะครับแล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งก็เป็นเซตแรงนะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยของแต่งเนี่ยก็จะไม่ได้ใส่ perk ยิงทะลุอะไรนะครับแต่ว่าจะเน้นการยิงไกลเป็นหลักไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงดีดระยะ damage อะไรประมาณนี้แต่เซตนี้หลังๆแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่า snipe มันค่อนข้างคมนะครับผมหลังๆมาถ้าเราสวน snipe ไม่ทันเนี่ยก็โดนครับหรือว่าเจอพวก Man-O-War อะไรประมาณนี้นะครับก็อันตรายมากเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเล่นเน้นยิงไกลก็ใช้เซตนี้แต่ถ้าใคร เน้นเป็นยิงไม่ไกลมากเอาหายไปไหนวะเนี่ยซวยแล้วก็ cap เมื่อกี้ไว้แล้วกันนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับกระบอกแรก mg42 นะครับโคตรโหดโคตรมาไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับกระบอกที่2ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นใน rank ตอนนี้เยอะมากๆนะครับผมเคยบอกในไลน์ว่า bp50 เนี่ยเป็นปืนที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีแล้วผมสรุปไม่ได้สักทีนะครับแต่มันแปลกมากนะครับหลังจากที่ผมลองใช้จนรู้สึกว่าเข้าถึงปืนนี้แล้วเนี่ยปืนนี้เนี่ยก็มีความน่ากลัวในตัวมันเองอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายจาก stat ของเขาแล้วกันนะครับข้อดีของปืน bp50 นะครับก็จะเป็นเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนที่สูงคล่องตัวดีนะครับระยะยิงโอเคคือเอาเป็นว่าทุกอย่างมันโอเคนะครับใน stat นะแต่ว่าถ้าเรามาดูเรื่องของตัวปืนจริงๆเนี่ยคือตัวปืนนะครับอาจจะยิงไกลไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้ามีจังหวะที่ยิงไกลได้เนี่ยมันก็โอเคนะแต่ปืนนี้มันมีความแปลกอยู่หนึ่งอย่างนะอันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ผมกำลังมาจับจุดได้ทีหลังนะครับและเซตผมมีแค่เซตเดียวที่ผมใช้คือเซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับปืนนี้มันเป็นปืนค่อนข้างใหม่เนาะเดี๋ยวบอกของแต่งหน่อยแล้วกันนะครับปากกระบอกปืนที่ผมเลือกใช้เจ้าตัวแรกเนี่ยก็เป็นแม็กซิมนะครับตัวนี้มันจะได้เป็นเก็บเสียงความแม่นยำไม่เล็งยิงแล้วก็ระยะ damage นะครับปืนนี้ก็เน้นเรื่องของระยะ damage ไว้ก็จะโอเคมากๆนะครับแล้วก็ได้ไปเลือกเก็บเสียงไปด้วยคือของแต่งอันนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับปากกระบอกปืนแล้วนะครับแล้วก็ข้อเสียของเขาเนี่ยที่ได้รับจากของแต่งนี้ก็จะเป็นระยะเวลาเล็งยิงแต่ผมรู้สึกแล้วว่าปืนนี้มันเล็งเร็วมากๆนะครับมันเหมือนเป็นลูกผสมของ AR กับ SMG เลยอะทุกคนส่วนต่อไปก็จะเป็นลำกล้องปืนนะครับตัวคูณ damage ร่างกายสำคัญมากๆนะครับตัวปืนนี้ damage ของเขานะครับถ้าที่เห็นก็เป็น 24 นะแต่ว่าพอมีตัวคูณ damage ร่างกายเนี่ยเรายิงต่ำกว่าช่วงอกเนี่ย damage เนี่ยบางทีมันก็ทะลุไป 26 อะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะก็ได้เลยครับผมก็เรื่องของตัวคูณ damage ร่างกายเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับปืน bp50 นะครับแต่ว่าจะได้เป็นเรื่องอัตราการลั่นอีกนิดนึง 15% เนี่ยเยอะมากๆนะครับต่อไปเป็น grip หลังนะครับ grip หลังก็เป็นระยะเวลาเล็งยิงผมเน้นเป็นคล่องตัวสูงนะครับเนื่องจากว่าเราเน้นการยิงใกล้กับกลางนะทุกคน bp50 ในเซตที่ผมแต่งในรอบนี้นะครับแล้วก็ magazine ตัวนี้จำเป็นไหมสำหรับผมแล้วผมใช้มาแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมนะครับคือบางคนเนี่ยก็อาจจะลดมาเป็น 45 แต่สำหรับผมแล้วผมใช้ตัวนี้แล้วผมแบบโอเคมากๆนะเพราะว่ามันมีไม่กี่ของแต่งนะครับที่บวกกระสุนมาเยอะเนี่ยแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็เพิ่มมาด้วยอะแล้วก็แรงดีดแนวนอนกับแรงดีดแนวตั้งอะไรประมาณเนี้ยและข้อเสียมันคือระยะ damage 8% มันก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับและอีกอย่างหนึ่งเจาะทะลวงผมบอกเลยว่าปืน bp50 อ่ะมันไม่เหมาะกับการเจาะทะลวงนะผมรู้สึกว่าผมยิงเจาะทะลวงมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับผมสำหรับการใช้ bp50 เพราะว่าผมเล่นค่อนข้างซึ่งหน้านะครับแต่ก็ลดความไวกระสุนไปแค่ 5% แต่ว่าข้อดีของมันเลยเนี่ยคือได้กระสุนมาถึง60นัดนะครับแต่ในที่นี้60นัดเนี่ยคืออะไรผมจะบอกว่าปืน bp50 เนี่ยเวลาที่เราไปยิงนะครับทุกคนสังเกตนะคือปืนปกติทั่วไปเนี่ยตอนที่ยิงแรกๆเนี่ยมันจะนิ่งนะครับแต่ว่าช่วงในท้ายเนี่ยมันจะส่ายมันจะสั่นขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่เชื่อลองไปยิงทดลองได้นะครับแต่สำหรับปืน bp50 เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยจะดีดนะครับแต่ช่วงท้ายเนี่ยนิ่งเฉยเลยนะครับและกระสุนเยอะเนี่ยทำให้เรายิงเจาะไปแล้วแบบช่วงท้ายกระสุนมันดันนิ่งเว้ยทุกคนลองใช้งานดูนะครับอันนี้ก็บอกเป็นทริคแล้วกันและสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับ Perk Disable สำหรับปืนที่อัตราการลั่นกระสุนสูงเนี่ยบอกเลยว่าจังหวะที่ยิงโดนขาเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับโอกาสนะแล้วก็สามารถยิงศัตรูในระยะกลางค่อนไกลเนี่ยแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยเดินช้าลงอันนี้แบบมีประโยชน์มากๆนะเพราะปืนมันลั่นเร็วแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงศัตรูได้ดีมากขึ้นหรือว่ามีโอกาสรัวกระสุนใส่ศัตรูเนี่ยได้เร็วมากขึ้นโอ้โหลิ้นผมพันอะไรวะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ bp50 ต่อไปที่ผมใช้นะครับก็เป็น Man O War นะครับผม Man O War ก็ไม่มีอะไรมากเลยผมใช้ magazine เป็นแม็กไฟนะครับซึ่งแม็กไฟเนี่ยหรือว่า Damage Termite เนี่ยคือมันต้องทำภารกิจก่อนนะครับผมใครที่อยากจะได้รับก็ลองเข้ามาดูได้เซตของ Man O War ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรแล้วก็เอาเป็นว่ายิงประมาณ3นัดนะครับถึงจะตายนะทุกคนแต่ว่าถ้ามี perk การระเบิด4นัดนะครับ perk ไฟ5นัดนะครับผมทุกคนก็ลองใช้งานนะครับ Man O War ก็ใช้อยู่ประจำนะครับสำหรับผมอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับที่ผมใช้ก็เป็น ak117 นะครับผม ak117 เนี่ยเป็นปืนที่ได้รับความนิยมตลอดเลยนะช่วงนี้คือ ak117 เนี่ยมันเป็นปืนที่อัตราการลั่นกระสุนมันก็สูงอีกแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงหลังๆนี้เนี่ยปืนที่มีอัตราลั่นสูงเนี่ยจะเป็นปืนที่ดีและก็ติด meta ทุกคนเอาจริงแทบจะทุกปืนทุกคนสังเกตนะครับคนที่เล่นน่ะไม่ว่าจะเป็น Fennec นะครับหรือว่าปืน MG อะไรอย่างเงี้ยมันลั่นเร็วอ่ะส่วนใหญ่แล้วควรจะเลือกใช้ปืนที่มีอัตราการลั่นที่สูงนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะสเปรย์ใส่ศัตรูเนี่ยโดนเยอะมากขึ้นนะครับก็ตัว AK117 ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าฤทธิ์เดชของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ผมจะให้ทุกคนดูของแต่งในตอนนี้เลยแล้วผมจะไม่อธิบายแล้วถ้าใครอยากจะเห็น AK117 ในเซตนี้ที่ผมไปลองเล่นนะครับก็สามารถ search ได้หน้าช่องของผมนะครับหรือว่า search AK117 The Best นะครับแล้วก็ดูคลิปที่เป็นล่าสุดนะครับผมก็ได้ทดลองไว้แล้วนะครับสำหรับเซตนี้ส่วนต่อไปถ้าเป็น sniper ที่ผมเลือกใช้นะครับแล้วก็ใช้บ่อยก็ น่าจะเป็น LW3 เนี่ยแหละแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ใช่ main sniper 100% เพราะผมทำอย่างนั้นไม่ได้จริงๆนะครับถ้าผมฝึก sniper จนแบบชินแล้วเนี่ยผมจะเล่นปืนกลได้ห่วยมากๆนะครับผมต้องเลือกสักทางนะครับก็เลยเล่นปืนกลไปแล้วก็ sniper ก็เป็นปืนรองที่ผมเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจังหวะที่ timing ผมเล่น snipe ได้ผมก็จับมาเล่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับและเซตที่ผมแต่งของ sniper LW3 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะครับและสังเกตดูเลยนะครับผมใน rank เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น LW3 แทบจะทั้งหมดเลยนะครับไม่มากก็น้อยนะก็เป็น LW3 หมดเลยแล้วก็ใครที่อยากจะแต่ง LW3 เซตตามผมเนี่ยก็เซตแบบนี้ได้เลยนะครับใช้ดีและก็ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งกระบอกที่ผมก็ลองเล่นแล้วมันก็ดีมากๆแล้วคนใช้ก็ถือว่าเยอะนะครับนั่นก็คือ KN44 นั่นเองนะครับผมแล้วเซตที่ผมใช้ใน KN44 ก็ประมาณนี้แต่ว่าอาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างนะครับผมจะมีอยู่2เซตที่ผมลองใช้งานนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าผมเจอด่านที่มีการยิงทะลุได้ง่ายยิงทะลุดีเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเซตดีนะครับสำหรับ KN นะแล้วก็ถ้าผมเจอด่านที่ค่อนข้างที่จะเป็นมุมดักในระยะกลางแล้วก็ไม่จำเป็นต้องยิงทะลุผมก็เลือกเอาFMJ ออกแล้วก็ใส่เป็นเจ้าตัวเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะเปลี่ยนของแต่งบ่อยๆแล้วก็ยิงแบงไม่ค่อยเก่งหรือว่ายิงทะลุไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็ใช้เป็นเซตนี้เลยก็ได้นะครับและเซตนี้ก็เน้นการยิงกลางเป็นหลักเลยนะครับบางทีช่วงนี้เนี่ยปืนที่อัตราการลั่นกระสุนมันไม่ได้สูงมากเนี่ยผมไม่แนะนำให้ยิงไกลเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะที่มันได้เปรียบในการยิงไกลเนี่ยก็สามารถใช้เซตนี้ได้นะครับนิ่งแรงดีครับเพราะว่า damage ก็อยู่ที่29เลยนะครับผมเอาเรื่องจัดๆแล้วแน่นอนนะครับผมขาดไม่ได้นะครับช่วงนี้ก็ใช้กันล้นหลามอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ DRH นะครับผมเจ้าตัวปืนนี้บอกเลยว่ามันก็ยังแรงและก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ชอบการเล่นยิงกลางเป็นชีวิตจิตใจนะครับ DRH ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่เล่นดีมากนะครับแรงประทะกระสุนแรงมากๆนะครับผมแต่ว่าผมก็ ยังไงดีอ่ะผมเป็นคนที่ถ้าจะเล่นยิงทะลุไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเปลี่ยนอีกเซตหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่านะครับก็อย่างที่บอกไปถ้าเจอด่านไหนที่มันยิงทะลุเนี่ยผมก็จะเซตอีกปืนหนึ่งที่เอาไว้สำหรับยิงทะลุแต่ส่วนใหญ่แล้วผมเล่น DRH ผมก็ไม่ได้เอายิงทะลุมาคือปืนนี้มันหนักอยู่แล้วนะครับบางจังหวะมันยิงทะลุมันก็ยิงทะลุได้นะเจ้าตัวปืนเนี่ยไม่ต้องใส่ FMJ ก็ได้นะแล้วก็นี่แหละครับผมเซตของแต่งนะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเก็บเสียงไปด้วยนะเพราะว่าถ้าเราใช้เก็บเสียงเนี่ย timing ในการเล่นของเรามันจะดีขึ้นเนื่องจากว่าศัตรูมันจะรู้ตัวช้าถ้าเรายิงจึกจึกจึกเขาจะเหวอนิดนึงเพราะว่าเขายังไม่ได้ รับรู้ว่าเรามาจากทิศทางไหนในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเราใช้เก็บเสียงเนี่ยเขาก็จะนั่นแหละเขาเสีย timing แป๊บหนึ่งก็มีโอกาสทำให้เราจบสกอร์ได้เร็วมากขึ้นนะครับและเซตของ DRH ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยแล้วก็สอนทุกคนมาโดยตลอดนะครับผมก็คือเซตนี้เลยนะครับ ลองใช้แจมโอเคแล้วอีกปืนหนึ่งนะครับที่ผมก็เลือกใช้และคนก็ใช้กันเยอะมากๆนะครับผมในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของโอเดนเนี่ยแหละทุกคน คือโอเดนเนี่ยมันเป็นปืนที่อัตราการลั่นกระสุนมันน้อยมากมันยิงแบบตึกตึกนะครับ แต่ว่าปืนนี้มีโอกาสที่ยิงศัตรูตายเนี่ย2นัดนะครับผม2นัดเลยนะถ้ายิงเข้าหัวนี่คือ70กว่านะครับผม damage นะแต่ว่าก็ต้องยิง2นัดอยู่ดีช่วงอกไปก็ 50-60 นะครับผมอยู่แล้วแต่ระยะนะครับแล้วผมเซตนี้ที่ผมแต่งมาเนี่ยก็เพิ่มระยะแบบสุดโต่งมากๆนะครับถ้าเจอศัตรูเนี่ยในระยะกลางกับไกลนะครับยังไงก็2นัดตายนะครับอันนี้คือผมโดนก็บ่อยมากๆ แล้วผมก็ใช้บ่อยมากๆนะครับผมแต่ตัวปืนนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าใครที่มือนิ่งนะครับและสายตาดีนะยิงไกลๆนะโอ้โหสไนยังสะดุ้งนะครับบอกเลยโอเดนเซตนี้สามารถเก็บไปใช้กันได้ แล้วก็ลองไปเล่นใน rank จริง ๆ จังๆได้เลยนะครับทุกกระบอกที่ผมบอกมานี้ก็เอาไปใช้ใน rank ได้เลยนะครับยัน Legendary นะบอกให้ในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมนั่นก็คือการิวหรือว่าเกลานะครับผม 5.56 นะ เซตนี้สามารถแต่งตามผมได้เลยนะครับเซตนี้ยิงกลางดีมากๆนะผมทุกคนคือเน้นความนิ่งเป็นหลักเลยนะแล้วก็ระยะ damage ไปเลยนะครับคือส่วนใหญ่แล้วผมก็มีปืนใกล้อยู่แล้ว ถ้าผมจะใช้ปืนยิงใกล้เนี่ยผมก็จะไม่ใช้เกลานะครับแต่ถ้าผมเลือกที่จะยิงกลาง หรือว่าเจอศัตรูที่เน้นแคมป์อยู่ไกลอะไรประมาณนี้ผมเลือกใช้เกลาได้อยู่นะครับคือสบายมากนะเซตนี้ก็ระยะ damage 70อะทุกคนอัตราการลั่นกระสุนของเขาก็ 73 นะครับยิงคือยังไงก็ 4 นัดตายนะ 100% อะ4นัดตายแล้วก็แรงมากนะครับใครที่อยากจะใช้เซตนี้ก็จัดเลยนะครับใครที่คล่องตัวในระยะกลางนะครับผมสุดจัด แต่บอกเลยนะว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยติด scope นะครับผมไม่ใช่เพราะว่าผมมี skin โกงหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมเล่นรหัสรองผมก็ไม่มี skin นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับผมก็ไม่ค่อยจะใส่ scope อยู่แล้วนะครับมีบางกระบอกที่ผมใส่ ถ้ามันเป็นระยะที่มันไกลมากๆนะครับแต่เซตนี้สามารถลองฝึกกันใช้ดูได้นะครับผมทุกคนส่วน Type 19 นะครับผมเซตที่ผมแต่ง Type 19 ก็เป็นเซตเดิมนะครับคือจะเพิ่มระยะ damage แล้วก็เจาะทะลวงนะครับมันคล้ายๆกับปืนเกลาเลยนะ Type 19 เนี่ยแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะดู drop ไปนิดนึงผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่มันก็บางจังหวะมันก็แรงแล้วก็คนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับใน rank ยังไงก็ต้องเจอ Type 19 สักเกมอะทุกคนเล่นนะครับเพราะปืนนี้อัตราการลั่นกระสุนของมันแบบสูงไง <laughs> ยังไงมันก็ดีแล้วก็คนก็ยังใช้ในซีซั่นนี้นะครับทุกคน จัดโอเคเท่าที่ผมคิดได้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับและบอกเลยว่าใช้ได้จริงทุกกระบอกและใช้ได้ดีทุกกระบอกนะครับถ้าผมลืมกระบอกไหนไปเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นและก็ผมคิดว่าทุกคนก็เหมือนกันแหละเจอประมาณที่ผมแนะนำเนี่ยแหละอย่างน้อยอ่ะผมบอกไปเนี่ยมีแทบทุกกระบอกนะครับผมและก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ทุกคนเจอได้ทุกเกมแล้วของแต่งนะครับผมก็บอกทุกกระบอกแล้วนะครับที่ทุกคนน่าจะสนใจอยู่นะใครที่ชอบรายการแบบนี้มากอดอกนั่งคุยกันแบบนี้นะครับชอบที่ผมมาเปิดเผยเปิดโปงความลับนะครับว่าปืนอะไรมันดีในช่วงนี้ก็คอมเมนต์มากดไลค์มาคิดเห็นยังไงก็พิมพ์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปไต่แรงก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย